แล้วเราเอาไงต่อตอนนี้เราขาดอ่า
อะ ยายดักประตู ยายดักประตู
เอา
อ้าว
ว่ายออกมาได้ด้วยเหรอยายยายเดี๋ยวก่อนยายเดี๋ยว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 มึงมึงเกิดมึงเวอร์เกินแล้วมึงเวอร์เกินแล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่มีไอเดียพี่มีไอเดียเอ็งเอ็งเอ็งจุกเอ็งจุกยายหน้าบ้านเดี๋ยวกูเข้าบ้าน ไอ้ยายเดินตามกูกลับมาเดี๋ยว ไอ้ยาย
ตบไปเลย ตบไปเลยไปเลย ตบไปเลย ตบไปเลย
พี่อยากได้อีกด่านหนึ่งอ่ะมีมีด่านกว้างกว่านี้นิดสักนิดไหม
มีมีด่าน medium ครับ มีด่าน medium ครับ
เออ medium ขอ medium rare
อะ งั้นเอา เอา normal หรือ easy ครับด่าน medium
อืมงั้นเอาเป็น medium แต่เป็น easy ก่อนเราไปดูด่านก่อน
A few minutes later.
อุ้ยบ้านสวยอะรอบเนี้ย
อุ๊ยนี่ ๆๆ ทางเข้ามาเร็ว ๆ
เฮ้ยทางเข้าบ้านสวยแต่บ้านไม่มีรั้วหน่อยหรอถามจริง
ไม่มีรั้ว บ้านเขาตั้งอยู่กลางป่า เรามาอะไรไก๊ไกล
กลางป่ากลางเขาโอ้โห
เออมาอะไรไกล
เออส่วนใหญ่บ้านฝรั่งเขาชอบสร้างไว้กลางป่าเนาะไม่รู้ทำไมเออหนังฆาตกรหลายเรื่องแล้วสร้างไว้กลางป่า
ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะเรามาไล่ของที่ต้องขโมยกันก่อนกุญแจกระดูกนะ
โอเคฮะ
แล้วก็มีโทรศัพท์นะมีโทรศัพท์แบบเก่าครับ
อือฮึ
มีแล็ปท็อปสีดำ กองบันทึกหรือแผ่นไวนิลนะคะ
อืม
กล่องยาขนาดเล็กๆลำโพง
อืม
แลมโพงอะไรนะ ลำโพงโปร
ลำโพง
โปรเจกเตอร์ เอาผีล่าแล้ว ปืนไรเฟิลเครื่องเล่นแผ่นเสียงย้อนยุค
เอ้า
ทีวีจอแบน แล้วก็จอคอมพิวเตอร์ กุญแจ master key กับออฟฟิศ
มันล่าไวจังวะมาห้องตรงนี้ก่อนไหมอะรอรอปิดไฟให้หน่อยรอปิดไฟให้หน่อย
ถูกล่าแล้วนะ ได้ ได้ เดี๋ยวนั้นปิดให้ก็ได้ อิงไปนู่นเลยก็ได้
โอเคครับ ไป
พร้อมนะคะ
let's go เอ
ผีอะไรทีเนี้ย ทำไมบ้านหลังใหญ่ใหญ่
นั่นน่ะสิ เออหลังใหญ่แปลว่าจุกต้องจุก
จุกจุก จุกเยอะ
จุกกระจุก
จุกผี
ในห้องนี้มีอะไรมีประโยชน์ไหมเนี่ย
พี่ระวังผีสปาวในห้อง รันเปิดไฟให้
ไม่มีอะไรเลยอะห้องเนี้ย
โอ้โฮ อร่อยเลย อิ่มเลย ของว่าง
ออกมาได้แล้วเปิดไฟให้แล้ว
เฮ้ยใครปิดไฟทางโถง ไป ๆ ไปกันเลย สองคนเลย อะ
แหมประหยัดไฟกันจังเลยนะเราเนี่ยฮะ
มอง มองอิง
อันนี้ห้องอะไรอะอุ๊ย
ใคร ใครปิดไฟใส่พี่
กาลาดอีกแล้วอะเอ้าใคร
อะไร
แล้วใครปิดประตูใส่หน้ากูเมื่อกี้
รัน รันเปล่า รันเปล่า อุ๊ย ผีวาร์ป ผีวาร์ป
อุ๊ย ผีวับผีวับ
นี่ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำอะไรกว้างกว้าง
ไหนเออว่ะ
นี่ไง
กว้างเกินไปปะ
เดี๋ยวรันขยับให้
แต่ห้องกาลาดอะอุ๊ยอะไร
รันไปปิด ผีเปิดออกจากประตูมาเตี้ยๆ
ไหน
The Wolf The Wolf คนแคระแน่นอน
โอ้โหกูปกติกูก็มองไม่ค่อยจะเห็นอยู่แล้วเอาผีเตี้ยมาให้กูอีกอุ๊ยอันนี้ห้องกาลาดอะรันเราต้องมาปลดล็อกก่อนไหม
นี่ไงปลดล็อกแล้ว เอ้ย พี่ระวังผีไปใกล้
ปลดสัญญาณไงปลดสัญญาณก่อนไหมอะ
ไหนไหนอะ มีได้ได้ขอเปิดไฟก่อน พี่ระวังนะ
อ่ะ
โอ้โหรวยจัดจัดไหนไหนดูซิ
ได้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  รวยจัดโอ้โห
รวยจังอยู่เบเบเกอร์อยู่นี่นะ อยู่เบเกอร์อยู่ห้องกะลาด
โอ้งั้นง่ายเลยถ้าเบเกอร์ห้องกระลาดอะเขาบอกว่า I am here เอ้ย
ไม่มีไม่มี อ่า
here
อ๋อ อ่า อ่า ทำไมเขาต้องด่าตัวเองด้วยอะ
เอออะปะเรายังไม่ได้ของเลยนะเนี่ยรัน
โอ้ มี มีคนดูบอกว่าไปจูออนแน่นอน
อ่า
เปิดไฟแล้วบอกเดี๋ยวรันปิด
โอเค จะเปิดภายในสามเฮ้ยเปิดแล้ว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 
สองคนเข้าไปเลยเราจะได้ปิด
อุ้ยห้องนี้ใหญ่มาก
ห้องใหญ่ไหนดูซิ
ได้ของแล้วพี่ได้
เฮ้ย
ไหน
ของแล้ว
ทีวีเอ้ยไม่ใช่
ได้อะไร
เฮ้ยได้ของแล้ว
ได้พีซีแล้วได้
ของโคตรเยอะ
พี ซี แล้ว
เฮ้ยใครเสียงอะไรอะ
ไหนเรามีอะไรอีก
นี่ไงตุ๊กตา
ไหนตุ๊กตาไหน
ไหนไหนไหนน้องน้องน้องช่วยหาของวิ่งมาแล้ว
น้องน้อง
ตามน้องเลยจิมมี่ จิมมี่พาเข้าที่มืด
มันพาเข้าห้องครัวปิดปิดไฟข้างนอกให้หน่อย
เฮ้ยเข้าห้องครัว ได้ได้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะเจอของไหมตรงนี้ เจอเมาส์เอาเอาเมาส์
เร็วไฟกระพริบแล้วน้องไหนน้องอยู่ไหนไอเด็ก
อิงอิงอิงห้องนู้นนะห้องนู้นนะ
ไอเด็กพาไปไหนไอเด็ก <laughs> ดูมันเต้นใหญ่เลยไอเด็กนี่ เฮ้
นี่นี่
มันอยู่นี่ค่ะแม่
ตกใจพี่คิว
ตกใจอะไร
มันตัวเล็กๆไงพี่
อุ๊ย ลัน ลัน จิมมี่
เสียงอ่ะ
จิมมี่
กู กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กรุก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 วาย เฮ้ย
ผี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 ร้องหนผีผีไม่มีหัวผี
ผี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 ไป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  ลันรีบไปลันรีบไปพี่ดูมันให้อยู่ไปเปิดไปเปิดไปเปิด
ผีไม่มีตัวไปอยู่เลย มันจะไปอยู่มีมีมีน้องๆมาด้วยใครมาแล้วด้วยคาตากิใครมาด้วยน้องอะไรเหรอโอเค
ลันไปเปิดลันไปเปิดพี่รอในห้องอยู่พี่รอในห้องอยู่
ผ่านแล้วพี่ผีอะไรวะผีผีเรียกว่าผีอะไรอ่ะผีมันไม่มีตัว
โอเค โอ้โห ผี
มันล่องหน
ผีคือผีเลยอะทุกคนรีวิวผีเหมือนผีเลย
เออมันคือผีอ่ะ
อุ๊ยมันร้องไห้ด้วย
เฮ้ยเอ้ามีคนตายน้องอิงตายเหรอ
อ้าว ทำไมมันตายเงียบๆเลยเด็ก
เอ้ามีวูดูนี่ไงเกิดตรงนี้ไปเลย
พี่พี่
ซุป
ไอ
เกิดตรงนี้ตายตรงนี้
ไอจังหวะไอ พี่พี่ฟังหนูนะไอจังหวะไฟดับอะไฟดับวิเดียวมันหักคอหนูเลยเว้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไฟดับวิเดียว
ไอชุบแล้ว
เออชูแล้วชูแล้วชูแล้ว
ดูชุบแล้ว
ไฟ
กูงงเลย
ไฟดับวิเดียวไม่หักคอหนูเลยสภาพไม่ทันที่วิ่งเลย
แล้ว แล้วอิงมันมาเงียบๆไปเงียบๆเลยนะเว้ยเมื่อกี้ ยังไม่ทันจะได้ร้องอ่ะคือมันโดนหักก่อนแล้วอ่ะ
ประเด็นคือผีอะไม่หักคอคนในคุกกี้สองตัวคุกกี้
คุกกี้
ผียายพี่นะคุกกี้อะ
ผีมันคงรำคาญอ่ะคุกกี้อะไรวะอะไรเงี้ย
พี่พี่รันมันจูออนจริงพี่มันอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นนั่นมันคานอยู่นะ
เออผีจูออน
ไหน
ไหน
ไหนคานอยู่เหรอคานอยู่เหรอ
คานอยู่ไหนวะ
เออเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้มันอยู่คานห้องเนี้ยมันไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมาคานมาคานห้องแล้วเดี๋ยวเราเรียกน้องว่าน้องซันซิล
ว่า ฮะ
ยังสงสัยอยู่เลยเนี่ย
ผมเขายาว
ไอ้ตุ๊กตามันพามาหาที่ไหนเนี่ย
อ๋อตัวมันคือ
ไม่ใช่ว่าเราได้ไหน
เฮ้ยนี่ไงเอ้านี่ขโมยแล้วนี่พี่มันอยู่บนเนี้ยไอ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 เครื่องเล่นเพลงอ่ะมันอยู่ข้างบนเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
นี่ไงน้องหายไปแล้วน้องหายไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันรอปิดไฟห้องนี้ให้หน่อยครับ
อ๋อ อุ้ยกุญแจมันได้กุญแจกระดูก
อุ้ยเสียงอะไรวะ
เสียง
เสียงมันคานพี่เสียงจูออนคาน
จวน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 
รอปิดไฟห้องนี้ให้หน่อยครับกำลังจะวิ่งไป
พี่เสียงจูออนคาน
ได้เดี๋ยวรัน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 หาสวิตช์ไฟกัน
ครับ รอคนนึงรอคนนึง อยู่ข้างหน้ารันเลย
สวิตช์ไฟอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหน้ารันเลย
นั่นแหละเนี่ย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 สวิตช์ไฟอยู่เนี่ยพี่รัน
รันมึงไม่เห็นจริงเหรอรันกูสาบานมึงไม่เห็นจริงเหรอ
เนี่ยเนี่ยพี่เนี่ยเนี่ย
โอเค
โอเคเดี๋ยวรันวิ่งไป อุ้ย
โอ้ยเล็งไม่โดนอ่ะเปิดแล้ว
จวนจวนไม่วิ่งหลังรัน
ว้าย อุ้ยตกใจอ่ะทุกคนมาดูนี่ดิ
พี่รันมาเร็วพี่รัน
ดูนี่ดิ
อะไรอะ
โอ้โหตัวยังใหญ่อ่ะ
หันมาดูแล้วแม่งตกใจ
ทำไมเราไม่ขโมยสิ่งนี้แล้วเราเอากลับบ้านไปเลย
นั่นน่ะสิอันนี้เอากลับบ้านไปน่าจะรวยเลยนะ
เออน่าสนใจ
เฮ้ยมีชั้นสองอีกเหรอ
เฮ้ยจูออน
เฮ้ย
โอ้โห
จวนอยู่ชั้นสองพี่
จูออนขำจูออนขำ
มันอยู่ชั้นสอง
เออขำจ๊อกขำจ๊อก
อ่ามาดูห้องน้ำหน่อยไหมครับ อันนี้ห้องอะไรวะอันนี้มันจะมี master key กับ office key เรายังไม่ได้สัก key เลย
ยังไม่ได้เอ้ยเอ้ยผีวับวับ
ว้าย มันวิ่งข้างหน้าวิ่งข้างหน้า
อ๋อ
อ่ารอรอปิดไฟห้องนี้ให้หน่อยครับ
อ่ารันรอปิดให้แต่รันหาไม่เจอหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
มันกาเขียว
อยู่นี่พี่
รันอีกแล้วเหรอ
พี่รันอยู่นี่พี่รัน
รัน
เฮ้ยผีเหรอ
มึงนี่นะ เอ้า
อ้าวว้าว
ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวพี่รอห้องนี้พี่รอห้องนี้
พี่รันรันหลงเนี่ยว่าทางไหน
เอ้าอ่า กลับไปห้องเก่ามันคานมาแล้วรันมันคานมาแล้ว
ไปห้องเก่า
ไปไปอยู่ข้างหลังพี่เล็กพี่เล็กพี่อยู่
มันอยู่ข้างล่าง
รันอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ยรันกำลังเดินรีบไปทุกคน
ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลัง
ชิบหายแล้วอย่าเพิ่ง
รอแล้วลงซ้าย
กูยังอยู่ในบ้านอยู่กลับมาก่อน
พี่รันเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
รันอยู่รันอยู่รันมาเปิดห้องรันมาเปิดห้องรถแล้
รันมันคานตามไป
ว เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอยู่รันอยู่กับอิงรันอยู่กับอิงรัน
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
เฮ้ยมันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้อง
อยู่กับอิง
พี่อยู่ห้องเดิมพี่อยู่ห้องเดิม
นอนพี่รันมันไปห้องครัวมันไปห้องครัวมันไปห้องครัว
ไหนไหนไหนขอดูจวนหน่อยขอดูจวน
มันไปอะไรมันคานไปดูแล้ว
เฮ้ยไม่ขัดโรน
พี่อยู่ห้องเดิมอยู่นะพี่อยู่ห้องเดิมอยู่นะ
พี่เอ้ย
ทำไมในบ้านมีลูกชิ้น
โอ้โหมันคานใหญ่เลยอีนี่
ลูกของรันจริง
ไหนอยู่ไหนกันแล้วอะ
อยู่ห้องห้องเปิดลงรถพี่ใช่ใช่
รันอยู่โรงรถกันค่ะ
โอ้โหเอ้าหวัดดีเลน
เดี๋ยว เดี๋ยวอิงเรา
ดีพี่
หวัดดีเลน
วิ่งวิ่งเลยว่าวิ่งไปทางขวาเลยว่าหรือวิ่งไปทางหน้ามันอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
วิ่งมาก็ระวังเจอมันนะพี่เห็นมันคานอยู่ข้างๆห้องเก่าเลย
ไม่รู้ว่าพี่
ห้องเก่าอ่ะเราไปทางขวาแม่อิง
หนูพี่หนูตามหลังพี่รันน่ะหนูไม่รู้ทางเว้ย
จำทางไม่
โอ๊ยมันยังคานอยู่เลย
เจออีจวนขอขอเอ้ยมันยืนอยู่นู่นอิง
เฮ้ย
ดูดิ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 
เฮ้ยมันอยู่หน้าห้องเราพี่
มันคานไปแล้วมึงรีบมาเหอะมึงเลิกเล่นดิมึงรีบมาดิ
มันคานแล้วอิง อิง ผีมันคานมาหาพวกน้องอยู่เนี่ย
มันแบบมันมันไปแล้วมันไปแล้วพี่ไปไหนอะ
ผีว้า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  เออเดี๋ยว
เออ
มันไปไหนอะ
รันรันวิ่งนะ
หายหายหายรีบมาเร็วรีบมาเร็วรีบมาเร็ว
มามาอิงอิงมามา
Five minutes later.
มาแล้วพี่
มันอยู่หน้า
อิงอิงเนี่ย
เรา
ห้อง
เราสองคนดูสนุกกันนะ
ตามหลังพี่เนี่ย นี่ไงเมื่อกี้มันตามคานตามหลังกันมาเลยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นั่น
อุ้ยผิดโทษทีโทษทีผิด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 โทษทีโทษที
อิงอยู่ไหนอิงอิงอิง
อิงอยู่ไหน
อยู่ห้องเดิมพี่
อยู่ห้องกาลาด
ห้องเดิมนี่ห้องไหนวะ
เอาเดี๋ยวรันวิ่งไปรับก่อนพร้อมไหมอยากตามรันไปเปล่า
ห้องเปิดไฟ ห้องเปิดไฟ
รันวิ่งไปแล้วเปิดไฟเดี๋ยวพี่ปิดไฟแล้วตามไป
อยากตามรัน
ข้างหน้ามีที่เปิดไฟไหมอันนี้มันมีไว้เปิด
นี่ไงพี่ไฟ
เปิดยังโอเคสวย
อ่าอิงรอนั่นนะคือตะเกีย
เฮ้ยเจอ
อุ้ย
รันวิ่ง
เจอกุญแจแล้วครับเจอ master key
เฮ้ยกุญแจ master key
สุดยอดครับสุดยอดตะกี้รันวิ่งออกมานะมันยืนอยู่ข้างหลังรันเลย
รันรอปิดรันรอปิดเดี๋ยวพี่จะวิ่งไปเปิด
ได้
เอ้ยอันนี้มันทางออกแล้วนี่
ใช่ใช่รันค่อยๆไปไป
ไหนอิงอยู่ไหนอะ
อาเลนไป ตรงไปพี่กาลาชเลยเดี๋ยวรันปิดตรงนี้ให้
โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวขำทำบนได้แล้วจวน
อยู่ห้องครัวเอ๊ะ
อะไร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 
อ้าวไม่ใช่อยู่กาลาดเหรอ
หนูมันคานไม่ได้หนูพี่คิวเร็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 ว
มันไม่อยู่แล้วมันไม่อยู่แล้ว
เร็ว
เอาอยู่ห้องขวาอยู่ห้องขวาเนี่ยเห็นห้องห้องพี่หมอปะเออห้องซ้ายละ
ตามมาตามมาตามมาอิงตามมาอิงตามมาแล้วแล้วเออ
มันอยู่ข้างหน้า
มารับเด็กหลงมารับเด็กหลง
ไม่กระตุกขอโทษขอโทษขอโทษทุกคน
เดี๋ยวเรา
ขอโทษ
ขึ้นไปดูชั้นสองกันไหมรอบเนี้ย
โอเค
ไปเปิดห้องโถงให้หน่อยครับเดี๋ยวปิดให้
ใช่พี่นั่น
ได้
เอา
อ้าวไปสิ
ห้องโถงห้องโถงอยู่ไหนอ่ะ
ข้างหน้าไงก็ข้างหน้าไง
เดี๋ยวพี่เปิดเองเดี๋ยวพี่เปิดเองเดี๋ยวพี่เปิดเอง โอ้ยเสียงคานไม่เหมือนแมงสาบอะ
โอเค หรือว่ามันจะเป็นญาติของอีเก๋กี้ เป็นญาติของเก๋กี้
ดังนั้นเราเรียกมันกีกี้แล้วกันนะ
ไอ้กี้กี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเปิดข้างบนให้อ้าว
มา อันนี้อยู่ใกล้เลย ไฟดับ
กลับกลับ
พี่รัน
ลัน
แหวว่าพี่รัน
มามามามันอยู่ด้านหลังปะเนี่ยนี่เสียงคานเนี่ย
ทึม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 เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังทัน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 มันอยู่ข้างหลัง
วิ่งวิ่งวิ่งตามมาตามมากระลาดกระลาดทุกคนกระลาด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 เปิดไฟอยู่
เออ garage garage garage
กระลาดเปิดไฟอยู่กระลาดเปิดไฟอยู่นี่ไงกลยุทธ์ของเรานี่
เออ ไหนมันยังไม่มานะ
มันคานไปไหนละ
โอเคไปรีบมาเร็ว
โอเค กำลังไปพี่
อ่าเดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝากห้องนี้หน่อยนะรอปิดนะ
มันขำมันขำมันขำอีกแล้ว
เอออาฮูฮิอาฮูฮิอาฮิอาฮิอาฮิ
กี้เอ้ยเดี๋ยวรันปิดให้ว่าแต่ที่ปิดอ๋อนี่อ่ะ
เดี๋ยวโดนกูแน่โดนกูบีบคอเลี้ยงตัวแน่แม่งเอ้ยเปิดผิดเปิดผิด
ทางขวาทางขวาไฟอยู่ทางขวา ไฟอยู่ทางขวาพี่ตรงประตู
โอเคพี่ อ่าโอเคพี่มาละอ่าไป
อ่าคือตอนที่รันอยู่กันหลานเราจะวิ่งมาเอ้ยแล้วนู่นนู่นนู่นถงนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้มันอยู่นู่นเจ้พวกมึงโดนกูแน่เจ้
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับอ่ะดันไปขึ้นเลยสาวๆขึ้นตามเลยเดี๋ยวพี่ปิดด้านล่างให้
โอเค ตามมาเลยครับ ปิดไฟให้หน่อยฮะ
อ้าวปิดผิดทางโทษ
อ้าว อ่าโอเครีบมาแล้วลัน
มันมันอยู่ด้านหลัง
ฮะ
นี่ไงมันว้าบหลังด้านหน้าเอ้ามันมาเขาห้องนั้นไปแล้ว
อะ
นั่นด้านหลังพี่คิวอ่ะมันว้าโอเคมาไปละเนี่ยอยู่ข้างนอกแล้ว
อะ เอาลันตายเหรอ
ยังอยู่ด้านหลังพี่อ่ะ
ไม่ใช่พี่อยู่ข้างหลังพี่ลี
อ๋อตกใจ
อยู่ตัวดำขนาดนั้นเชียว เอาขำขำพี่คิวเรามาห้องนั้นพี่โอเค
อ่ะ โอเคอ่ะไป
เออมาไปเข้าเข้า
อ่า
มามาเข้า
ตกใจนึกว่าไอ้ลันตายแม่งเลย
ยังยังได้โทรศัพท์แล้วได้โทรศัพท์แล้ว
เอ๊ะมีอะไรอีกไหมที่เรายังไม่ได้
เออปืนไรเฟิลโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์ไรเฟิล black laptop
ทำไมจี้เขาพกปืนไรเฟิลไว้ในบ้านพระแม่จี้
นั่นน่ะสิ
เขาเอาไว้ยิงโจรอย่างเรายังไงล่ะ
เอาไว้ยิงมึงอะ <laughs> เอาไว้ยิงพวกมึงมึงอะ
เรายังว่ามึง
<laughs> ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ผีมาผีมาผีมาผีจะว้าเข้ามา
ไหนไหนไหน
เราได้ยินเสียงเห็นไหมได้ยินเสียงปะกึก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 อยู่นะ
เอ ข้างหน้าไกลมากเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอหน่อยนะ
ตรงนี้ไหมตรงนี้ด้านหลังมันไหมเนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ย
เออด้านหลังด้านหลังเออไปไปอันนี้ห้องอะไรอะ
ห้องเนี้ยห้องเนี้ยเดี๋ยว ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวรันปิดไฟให้
โอเคครับอุ้ยห้องนอนห้องนอน
พร้อมไหมไปเลยไปเลยเดี๋ยวปิดให้
นี่ไงทีวีได้แล้วอุ้ย เจ้าของบ้านเขาเอ้ยจี้ไปเที่ยวไปเที่ยวนี่ด้วยไปขี่ช้างมาด้วย
ขี่ช้างว่ะอยุธยา
เออไปยุทธยามา
อยุธยามาเมืองเก่าของเราแตก
นี่ได้กุญแจได้กุญแจออฟฟิศมาแล้ว
ว้าวกุญแจอาวุธ
เราได้กุญแจแล้วฮะ
ประเด็นคือสองสาวกรีดคอแตกคืออิงกับรันใช่ไหมส่วนอเลนกับพี่คือยังยังไม่ได้เจอเขาไล่เขาไหล
มันไม่ชอบไล่พี่พี่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันหมดยัง
อันนี้เหมือนจะไม่มีนะหมดแล้วใช่ไหม
โอเคครับ
เราคลิกแชมพูอุ้ยไป
งั้นรอ
ไปแบบ
รอปิดให้พี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่จะวิ่งไป
ได้ใครอยากปิดนะ
ไม่น่าวิ่งไปได้แล้วไม่น่าวิ่งไปได้ละ
เอาจูออนมาว่ะจูออน
เฮ้ยจังหวะนี้แหละกูไป
ไปเลย
เฮ้อ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ปิดเองพี่ไปเลยไปเลย
เอ้ยโอเคสวย อ่าห้องนี้
อ่าทำงานเป็นทีมครับทำงานเป็นทิชชู่อะเอากลับบ้านไม่ได้หรอ
ห้องนี้จุกได้ปะวะเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้จุกไม่ได้เซ็งว่ะ
เอ้ยเอ้ยอะไรอยู่บนโต๊ะ
อ้า
เฮ้ยอ้าวลงลงด้านล่างผีจัวอยู่ด้านเร็วเข้า
ไปไปไปลงไปลงไปเดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูให้
ถ้ามีอะไรวิ่งกระจายได้เดี๋ยวไปเปิดให้จำทางได้อยู่
เฮ้อ เฮ้อ
ผีมันยืนมองผีมันยืนมองอะไรแกผีมันยืนมองเลย
ยืนมอง มายังเปิดยังเปิดยัง
ทำไมผีผีฆ่าเปิดแล้วพี่
โอเคโอเคโอเค
เอาอยู่กับอิงว่ะ ทำไมผีฆ่าตัวแรงจังวะ
เออค่าตัวมึงแรงเกินไปนะบางที
เออฆ่าตัวแรงสวัสดีคนดูนะครับอ่ะเฮ้ยเขาบอกว่า
เออมาแล้วครับ
อ๋ออ๋อเหมือนที่พี่คิวบอกไง
ว่า
I am here
รันวิ่งขึ้นมาได้นะโดยไม่ต้องเปิดโดยไม่ต้องเปิดไฟอ่ะรีบวิ่งขึ้นมาได้นะข้างบนเปิดรออยู่
เขา เขาอยู่หน้าห้องรันพี่แป๊บนึงนะเขาอยู่อยู่ตรงนู้นเลยอิงเห็นป่ะเขาโยกหัวโยก
อ้าวเหรอ อ๋อ
ไหน
โยกเหรอวู
โยก เขาโยกหัวแล้วเขาว่าคุกกี้คุกกี้คุกคุก
วู กูว่าเริ่มไม่ใช่แล้วกูว่าอย่างหลังนี้เริ่มไม่ใช่แล้ว <laughs> อ้าว มันอยู่ไหนวะ
เรากุญแจกุญแจเราครบหมดแล้วนี่นะพวกออฟฟิศห้องอะไรที่มันล็อกอยู่อะ
ใช่ อ้าวรัน ชิบหายเราต้องไปทางไหนอะ
อะไรตามมา ตรงไปพี่
ตรงไป ตรงไป
ตรงไปตามมา
ตรงไป
ตามมาซ้ายมือ
ตรงไป ซ้ายมือ
ซ้ายมือขวามือ
อ๋อ ขวามือ ขวามือแล้วก็ตรง
ขวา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 
ขวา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 ตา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 
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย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 
ตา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  ตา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  ตา
คุณเหนื่อยมากนะ
เล่นใหญ่มาก คือ
มันอยู่ไหนอะ
ขาดแค่สามอย่างไอ้สี่อย่างเนี่ยประเด็นเนี่ย
นั้นน่าจะอยู่ชั้นสองเนี่ยพี่ลองหาไม่ทั่วเลยประมาณนั้นพี่เขาอะไรคุก
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
กี้คุกกี้อะไรอะ
แม่งคานไปนู่นแล้วจังหวะนี่แหละ อ่ะออกมาได้แล้ว
โชคดีไปพี่เปิดมาห้องนี้ไว้
อืม
ไว้พี่
เราต้องไปชั้นสองต่อใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่พี่ไปขวาเลย
ปากวิ่งมาวิ่งตามพี่มาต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 า
ไปเลยไปเลยตรงตรงตรงอย่างนี้ตา
ตา
แต่
ตา
ตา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 
ตาตาตา
แต่แต่
ตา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 
ตาตาตา ตา
ตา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 มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าระวังระวังเออเออเออ
โอ
โอ้
มือนิ้วพี่คิวไวมาก
้ โอ้โหดีนะนิ้วเราก็ไวอยู่พอควร
อุ้ยอุ้ยห้องซ้ายห้อง
อ๋อมันมันเปิดประตูเองได้ไอ้นี่
อืมนิ้วไวพอควร
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันเปิดประตูเองได้
เอ้ย
จริงครับจริง
วิ่งไปไม่ได้มันดักทางอยู่อะเออแป๊บนึงนะรอมันวาร์ปก่อนอ่ะทุกคนรอรอปิดไฟรอปิดไฟห้องนี้นะ
ผีมักจะไล่คนมี ไม่สองคนเป็นไรพี่ มัน
อย่าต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 า
ข้างหูรันเลยว่ะ
ตา ตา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 
มาข้างหูรันเลย
ใช่มันอยู่ข้างหูเราอะ
เออห้องนี้เราสำรวจครบหรือยังเนี่ยห้องห้องนี้เปิดซิงค์แล้ว
ยัง
นั่นน่ะสิ
ห้องว้า
เราโดนไล่ก่อนไงก่อนหน้านี้ใช่ปะ
นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อใช่
Tiny Box of Steel
เจออะไรอ่ะ
อุ้ยได้เงิน
อ๋
เจอกล่อง
อุ้ยไรเฟิล
อ
ยาแล้ว
ไรเฟิลไรเฟิลเออได้แล้ว
โอ้ยมีใครเอาปืนไรเฟิลมาในห้องครัววะเต้
นั่นน่ะดิ
ทำไมเอาปืนทำไมเอาปืนไรเฟิลในห้องครัวจี้
ว่าเจ้าของบ้านนี้แปลกๆแล้วเริ่มแปลกแล้ว อ่า
เดี๋ยวนะเราเหลือ
เหลือ
โปรเจคเตอร์
โน้ตบุ๊กสีดำ
โปรเจคเตอร์
โน้ตบุ๊กสีดำ
โปรเจค
เราจะเห็นได้ยังไงเนี่ยเมื่อมันเป็นสีดำแล้วบ้านมันมืดเหลือเกิน
ใช่ เออมันมันแบบ ลองปิดไฟดิเดี๋ยวรันจะดำให้ดู <laughs> แล้วผีวิ่งเข้ามานี่แปลกเลยนะแปลกนะ
แปลกนะเดี๋ยวปิดให้เข้าไปทีละคนนะครับ
อันหนึ่ง
เอา ตา ตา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 
เออเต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 
ไปตรงไปตรงไปขวา
ตาตาตา
อ
ขวาขวาวิ่งตรงวิ่งตรง
ตาตา
ขวาแล้วขวาแล้วด้านหลังเลยตรงตรงตรง
ตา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  มันอยู่ข้างหลัง ตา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 
ตรงยาว เข้าถูขวาตรงตรงตรงขวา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 เราตรงไปห้องซ้ายมือห้องซ้ายมือเปิดทีเปิดทีรออยู่ด้านหลังเราเลยด้านหลังเลยอ๋อ
ตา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  ตาตาตา ตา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  ตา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 เอ อ
เออเออ
เออ
อ่า
ทำไมเราต้องทรมานกับบ้านนี้ด้วยนะ
อ๋อ
ว่าอยู่ข้างหน้าเลยไปมันอยู่ข้างหน้า
โอเคพี่เป้บอกว่า
ไม่ได้แดกกูหรอกว่า
เอาปืนไรเฟิลไว้ในห้อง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 ครัวเพราะว่าเผื่อทำอาหารแล้วเจอหนูจะได้ยิงแล้วเอาลงหม้อได้เลย
โอเคเลยครับ
อร่อย
<chuckles>
แล้วพี่คิวหันมามอง
ตามมาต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 า
มาทุกคนวิ่ง
ตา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 
ทุกคนมานี่แล้วตรง
ตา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 เอ้าหายไปไหนกันหมดวะตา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 
ไปมานี่ วิ่งหมดแล้วใช่ไหมครบครบครบโอเคครบครบมีหนึ่งตัว
วิ่งมาห้องเดิมอ่ะพี่วิ่งมาห้องเดิมเพราะห้องเดิมเปิดไฟไว้ไง
ใช่มีผีหนึ่งตัว
เออสองตัวสามตัวเออครบไป
ข้างบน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 
ไป ข้างบนข้างบนอะไรข้างบนทำไม
ข้างบนมีผีพี่ไป
อ๋อ โอ้ยนี่ไงห้องที่เรายังไม่เคยเข้ามา
เฮ้ยนี่ไงได้แล้ว
อุ้ยเหลือ item หนึ่งชิ้น
เหลือ item เดียวแต่อ๋อ
อุ้ยเหมือนมันจะมาเลยว่ะ
อีกหนึ่งนาทีถ้าหาไม่เจอจะให้คำใบ้
อืม อ่าแต่เราได้กุญแจมาสองห้องอ่ะมันยังมีห้องหนึ่งที่เราไม่เจอหรือเปล่า
อุ้ย อุ้ย ในบ้านบ้านบ้านนันจี้แน่นอนพี่คิวมาดูนี่ดิ
ไหน
นี่ไงชุดเจ้าสาวสีชมพูกับสีฟ้า
เรียนกินข้าวยัง
กินแล้วพี่
ชอบว่ะ
ไป
<laughs>
ไปเถอะ
โคตรเสียใจเลยว่ะ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้เราดูแล้วเนาะดูแล้วแหละ แล้วมันจะอยู่ไหนอะมันเหลืออีกหนึ่งนาทีอะวาย
อุ้ยอุ้ยผีขู่ผีขู่
อีกอีกหนึ่งนาทีเราไปรอห้องกระลาดไหม
ได้
อ่ะไปเพราะฉะนั้น
ไปเดี๋ยวรันปิดห้องนี้ให้
ตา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  ตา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 
ไปแล้วอุ้ย ตาตา
ตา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 
อิงมาห้องนี้เลยเหรอ อิงไป
ตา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 
ไปเหรออิงเขาไปรอห้องกระลาดกันละ
เขาไปรอกระลาดกันได้เหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งสองสามไปวิ่งไปเลยตรงไป
รอแล้วฮะ รอหน้า
มันอยู่หลังเราอะอิง
รอหน้าคัดเอาเลยฮะ
อิง
กระ
มันอยู่หลังเราอะตรงไปขวามือขวามือตรงไปซ้ายมือเออซ้ายมือเลี้ยวเข้าแย
กระดาษอยู่ไหน โอเค โอเค โอเคโอเค
เอ้ ย
ไอ
เอาไปทุกคนเรามานั่งจับเข่าคุยกันจับเข่าคุยกันเอามามามา
โอเค คุกกี้คุก
อ้าวเบดรูม
คุกอยู่ในห้องนอน
ห้องนอนไหนอะเออมีหลายห้องอะ
ห้องนอนไหนอะ ฉัน ฉัน
Two thousand years later.
ผีวิ่งไปเลยอิง ผีเดินผ่าน เดินคุกกี้ คุกกี้ไป อะไรเงี้ย ซ้ายมือ ซ้ายมือ
อ่า โอเคงั้นปิดเลยละกันแล้วเปิดข้างบน
พี่เขาตามหลังรันอยู่ เร็วเข้าโอเค
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคห้องนอนอยู่ห้องไหน
เออห้องนอน อันนี้ห้องอะไรวะ
ห้องนี้เปล่า
เออดูห้องนี้ไหม
ห้องนี้น่าจะมีเตียง เออ
มันอยู่ข้างหลังเรา
นี่ห้องทำงานปะ
นี่ไงห้องเตียง
เอ
ไหนโน้ตบุ๊กอะ
๊ ไหนอะมันมีหลายห้องไงประเด็นอะ
อา
เออมันมีสองห้องปะ
เออ มีมีน่าจะบอกมาตงมาสเตอร์
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ใต้เตียง
เออแต่ประเด็นคือไหนว่าห้อง master
นั่นสิ เดี๋ยวเรา เราไปหาห้องที่มีเตียงก่อนก็ได้พี่นี่ห้อง
เออ ไป
นี่ห้องยายแจ๋ว
ห้องยายแจ๋วต้องไปดูห้องยายจิ๋ว
เออห้องยาย เออ หายายจิ๋วก่อน
ตาตาตาเต้ตาตา
ว่าแต่ทางขวาเราเคยไปหรือยังพี่
ตาตาตา ขวาไหนอะ
น่ะ ทางนู้นน่ะ
เออยังเลยอะรันวิ่งไปดิ
ยังเลยแล้วแสดงว่าห้องนั้นเปล่า อะ
รันวิ่งไปดิไป
ผีหักคอรัน
ไม่หักหรอกเฮ้ย
เฮ้ย นี่ไงห้องนอน
เออ
นี่ไงห้องนอนนี้แหละ
เฮ้ยเราเคยมาหรือยังวะเหมือนไม่เคยมาเนาะ
ไม่ไม่มีพี่ ยังไม่มีการค้นคว้า ตังค์ก็ยังอยู่ครบ อาอิ่มจังตังค์อยู่ครบ
เออพี่เปิดไฟห้องน้ำนะ
นี่ไง ได้
เอ๊ะ
ไปไหนอะ
มันไม่มีอะไรให้หาแล้วเนาะ
นี่ก็เป็นห้องนอน
ในห้องน้ำ
แต่ไม่เห็นมีโน้ตบุ๊กสีดำ
โอ้ bedroom ไหนวะมันไม่ได้บอกว่า bedroom ไหนไง
อื ม
bed ไหน bed ไหนโกโก้
เบดไหนไฟแรงเฟอร์ เราเปิดครบหมดยัง
อืม
ห้องน้ำก็ไม่มีเหรอ?
เป็นไรอิงไม่มีไม่มีก็มันบอก bedroom ไงมันจะไปอยู่ใน bathroom ได้ไงใช่ไหม
เออ จริงพี่ ห้องนี้ไม่มีอะงั้นเราต้องหา
มันอยู่หน้าห้องอะแต่อีนี่มันอยู่หน้าห้องตอนนี้
คุกกี้ คุกกี้ คุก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  อ้าว พี่คิวไปแล้วเหรอ
พี่แวะมาเปิดห้องกลางให้น่ะ
เดี๋ยวเรารอปิดงั้นน่ะ ได้ สองคนวิ่งไปก่อนได้นะ เดี๋ยวพี่ปิดให้
แล้วมันเหลือห้องตรงไหนอีกนะ
ออม ฝั่งนู้นกับชั้นล่างน่าจะมีห้องนอนอยู่มั้งฝรั่งบางคนก็นอนข้างล่าง
โอเค นอนทำไมหลายห้องวะ
มันก็ไม่เข้าใจ ผีอยู่ด้านหน้านะ
อืม
บิ กลับมาแล้วด้วย คุกกี้ คุกกี้ ทุกคนเห็นไหม คุกกี้ คุกกี้
มึงอยู่ไหนกันวะอ๋ออยู่นี่เหรอไอ้รันอยู่ไหนวะ
มัน ทุกคนเปิดโถงแล้วใช่ไหม เราจะได้เดินไปหา
ก็อยู่ข้างบนเนี่ยตรงกลางอะบนกลางที่ที่เราเจอกัน
ตะกี้ผีเขาเต้นคุกกี้ใส่รันอยู่เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวรอ
งั้นเราลงด้านล่าง หรือฝั่งนู้นเปิด
อ้าวจะลงข้างล่างเหรอ
เอา งั้นเข้าบนเคลียร์ก่อน ให้เข้าบนเคลียร์
ว้ายตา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 
แต่ โอ้ อุ๊ย ห้องนี้ยังไม่เปิดนี่นา งั้นเราลงต่อ
เอาว่ะ เออเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดู
ห้องไหนไม่รู้ มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเข้ามากันต่อ
เออ เออ
ใครน้องจะนอกกับใจ
มามาป้าคะโอ้ย
มา
โอเค
สาว ๆ
เมื่อกี้ห้องไหนนะที่รันเจออะ
เออขวา
เอ่อห้อง
เขาเขา
ขวาแล้วก็
โถง
วิ่งเล่นอยู่แป๊บนึงนะเด็กมันวิ่งเล่นอยู่อุ้ย
ซ้าย ขวาซ้ายซ้ายพี่ขวาซ้าย
ใช่
เอา
ขวา
ซ้าย
นำไปเลยนำไปเลย
ซ้ายใช่
นำไปเลย
ใช่ ติด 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 ขำเจาะ ขำเจาะ
ว้ายติดผีนี่แหละแม่ง
คุกกี้คุกกี้แป๊บนึงนะ
ไปพี่ไปไป
คุกกี้คุกกี้
คุกกี้คุกกี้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 ไปไปแล้วเด้อ
คุกกี้ เอาไปไปไปเออ
ขวา
let's go let's go let's go
ขวาซ้า
ซ้า
ซ้
ย
ยแล้วก็
าย
เดี๋ยวนะเขาเปิดไฟให้ก่อน
ซ้าย
เออ
ความปลอดภัยในชีวิตจะสูตรอ่ะนี่ในซ้ายเนี่ย
เออ
เปิดไม่ได้อะมันเปิดไม่ได้อะ
ซ้ายเนี่ยซ้าย
เอ้า
ใช่ปะ
เอ้า
เรามีกุญแจแล้วทำไมเราเปิดไม่ได้อะ
โอ้ ผีหลอกอันนี้คือห้องอะไรอ่ะอันนี้ห้องครัวป่ะ
วิญญาณหลอน ห้องนี้เราเคยมาแล้วนี่
อ๋ออ๋อเรามาแล้วนี่หว่าปิดเสียง
แต่เนี้ยทำไมเราเข้าไม่ได้อะ
อะไรอะอะไรอะ
อ๋อตกใจพี่นึกว่าพี่วับเข้าไม่ได้อะ
คำเจาะคำเจาะ
กุญแจก็มีครบแล้วนะ
งั้นเราปิดห้องรันปิดห้องไฟกลางก่อน
ได้เลย
โอเคแล้วก็ห้องนอนข้างบนไม่มีงั้นเราต้องดูด้านล่างแล้วแหละพี่
ได้เลยเดี๋ยวพี่เปิดตรงนี้ให้ปิดห้องกลางหน่อย
โอเค
ค่อยๆไต่ไปไต่ระดับไต่ระดับ เฮ้อ
แล้วก็ไฟดับอีก
เออแล้วก็ดับแล้วก็วิ่งตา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 ต่อ
ตาตา จะปิดแล้วนะ
โอเคครับ
เฮ้ยไฟแดงไฟแดงเดี๋ยวมันจะดับมันจะดับโอเครันปิดให้
ปิดเลยครับ รันเองมาช้าจุง
อ้าวโทษพี่รันปิดไฟให้อยู่
<laughs> เองมาช้าทำไมถึงมา สาย
I'm sorry I'm sorry เอามาใส่เพราะว่ากำลังดูคุกกี้คุกกี้
โอ้โทษที
ห้องนอนอยู่ไหน
แล้วนี่มัน นั่นแหละ ห้องนอนไหนอ่ะ
เนี่ยห้องทำงาน โอ้เผ็ดร้องไห้ใหญ่เลยเฮ้ย
มันไม่ได้บั๊กใช่ไหม
ไม่ได้บักพี่ ห้องนอนไหนหรือเราหาไม่ทั่วเองพี่
นั่นน่ะสิพี่ว่าเราก็ทั่วอยู่นะเราก็แบบมั่วซั่วตัวเหลอยู่นะ
Black Laptop เนี่ย Black Laptop ก็คือต้องเป็นโน้ตบุ๊กไงไม่ใช่หนังสือ
ข้างล่างปิดให้หน่อยครับข้างล่างปิดให้หน่อยเนี่ยวนมาที่เดิมแล้วเนี่ยรัน
ใช่ขึ้นข้างบนเลย
อันนี้ห้องน้ำไม่เกี่ยว
ลองหาให้ทั่วได้พี่เดี๋ยวลองลองหาห้องที่มีเตียงเพิ่มก่อนได้เดี๋ยวพี่จะปิดหน้าเล่น โอ้โหหวัสดีคุกกี้คุกกี้กูไปแล้ว
<laughs> ขึ้นมายัง
คือมาแล
โอเค้
ว
หาเป็นวงกลมแล้วเนี่ยหาเป็น
เอาของผม
ที่เดิม เนี่ยมันก็เหลือแค่ห้องนี้แล้วอ่ะ
อะไรอะไรระวังนะ เออจริงจริงจริงเพราะว่าห้องนี้ก็มีเตียงไง
อืมแต่พี่จำได้ว่าพี่เอาเอาจอคอมตรงนี้ไปแล้วแล็ปท็อปล่ะ
ตัง แล็ปท็อปอยู่ไหน
อันนี้เปล่า
ไหน
ไหนเก็บได้เปล่า
อ๋อไม่ใช่
เอ้ยมาแล้วคุกกี้คุกกี้
เสียงมันใกล้มากแต่ประเด็นคือแล็ปท็อปมึงอยู่นั่นไง
อะ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
เดิมหน้าหน้าห้องเปล่า
เฮ้ยโอ๊ยมันอยู่หน้าห้อง
มาบันไดบันได
มันได้ไม่ได้ไม่ได้
ตามใครตามใครวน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 ตามใคร
ตามใครตามใครตามใครเฮ้ย
มันเปิดแล้ว
วาย
จุกก่อนจุกก่อนจุกจุกจุก
เอ้าใคร
จุกจุก
มันจะเปิด
ขวางประตูเนี่ย
จุก
นั่นแหละ
เจ๊พวกมึงโดนกูแน่เจ๊
ไปไปไปประตู
ว้ายพี่ตายพี่เดินติด
ไม่ตาย
เอาเดินติดตายเลย
ตาย ต้องทำติดเลย
พี่เดินติดบันไดอะกูตายฟรีเลยแม่งเอ้ย
แล้วหาบูดูอิงมีขึ้นให้หาบูดูไหม
หามาดูเลยเดี๋ยวตายพี่มัน triple kill
เอาเหรอ ตายกันหมดเลยเหรอ
ใช่มัน triple kill
ชิบหายแล้ว
เปิดคนเดียวที่
ชิบหายแล้ว
แล้วมันมีบูดูไหมอ่ะมันมีขึ้นบูดูป่ะมีขึ้นบูดูไหม
คือคือคือตอนที่พี่วนมาเราเดินจู๊เป็นวงกลมใช่ป่ะแล้วมีช่วงหนึ่งที่เราอ่ะเอาหน้ามาชนกันประตูหนึ่งแล้วก็มีคนตาย แล้วพี่ก็วิ่งออกมาแล้วพี่เดินติดบันไดแล้วพี่ก็ตายต่อ
เหรอแล้วแล้ว
แม่งเอ้ย
แล้วอันนี้คือเอ่อมีวูดูขึ้นไหมฮะบอกว่าให้หาวูดูไหมเราจะได้หาให้
ใช่ your voodoo has spawn
โอเครันต้องหาแล้วสินะด้วยก็ทุกคนช่วยรันวิ่งหานะครับเดี๋ยวรันจะวิ่งหาแล็ปท็อปไปด้วย
อ่า ทำไมวะทำไมเข้าห้อง
เอ triple kill
นั้นมันเข้าไม่ได้วะ Why how ตายเฉยตายแบบงงๆตายแบบตายแล้วเหรออะไรเงี้ย
อืม
เอ๊ะ
อีเต็มไปหมด
ห้อง
เฮ้ย เขาอยู่ห้องเนี้ย อา หัว
ห้องนี้เรามาอย่างวะ ผีมันเปิดไฟไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้พี่
เฮ้ยรัน
ครับ
มันมีห้องนึงนี่มันอยู่ข้างล่างแล้วมีประตูที่ยังไม่เคยเปิด
อ้อเหรอเป็นยังไงอะ
เออหรือว่าห้องนี้เราเข้ามาแล้ววะ มันอยู่ข้างๆ I am here I am here มันก็เราก็เปิดแล้วนี่นะ
เจอวูดูคนหนึ่งรันหยิบไปแล้วนะมันกำลังเดินไปสองคนรันชุบสอง
สอง
หาอีกตัวหนึ่ง
Hero never dies
อ้าวศพ
อ้าวพี่กำลังเกิดภายในสาม Hero never die
เลยศพพี่
อุ้ยศพไออิงคือแบบ no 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 no
เหรอศพอิงเหรอเหลือใครยังไม่เกิดรันเจอวูดูแค่สองตัว
อย่างงี้ไม่ดี no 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 อย่างงี้สงสัยไม่ดี
ดู
<laughs> no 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 no
หนู ไม่มีให้เกิดแล้วหรือเปล่า เออ หนูไม่มีให้เกิดแล้วหรือเปล่าเออ
เออเอ็งเกิดไปแล้วรอบนึงปะ
อ๋อไม่ขึ้นว่าวูดูแล้วใช่ไหม
ใช่ เออ
เอาไม่ขึ้นวูดูแล้วก็อิงก็เดินหาแล็ปท็อปให้พวกพี่นะ
อิงก็แบบ no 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 อย่างงี้ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดิ
เห็นข้างล่างข้างล่างเห็นมีห้องนอนอยู่อันหนึ่ง
ใช่ใช่ข้างล่างมีห้องนอนอยู่ห้องนึงหน้ากาลาดเลย
ไปไหมไปไหม ไปไปดิไปดิ
เอ้า
อ้าวตืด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 หลัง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 เลยชิคหลังเลยได้ยินเสียง
ตืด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 เอ้ยมาจริงมาจริงตืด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 
หลังอะไรเลยอะไรนะหันไปมองโดนลูกแบกโดนลูกแบกวันไว้วันพี่คิวพี่คิวคือคนที่ช่วยอเลนพี่คิวคือคนที่ช่วยอเลนพี่เปิดไฟเปิดไฟตามอเลนแล้วโอเค
ตื่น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  ตื่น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  ตื่นตื่นตื่น เอ้ยมาละเออคือก่อนหน้านั้นกูฆ่าน้องไปไงกูเดินชนหน้าน้องไปทีนึงแต่ตอนนี้กูต้องมาช่วยมาแล้วแหละ ไถ่โทษ เอาหน้ามาจ้ากันแล้วก็มีคนตาย
เอา ทางตลาดใช่ไหมควาชป่ะ
ใช่ฮะ จะได้ยินเสียงมันฮะแป๊บนึงฮะนั่นไงมาจริง เออมึงไปเหอะ
ตรงตรง ตรงมาแล้วเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวซ้ายพี่
เลี้ยวซ้าย
โอ้บ้านบ้านไอ้นี่คือใหญ่มากซ้ายไป
อ่าปิดออกมาหน่อยฮะแล้วแล้วปิด
นี่ๆ ๆไม่ๆ
ไฟตรงกลางให้หน่อยฮะ
ๆ ๆ ไม่ใช่ห้องนั้นนะพี่ ตรง ตรงเข้ามาในห้องไอ้เนี้ย ห้องใหญ่ห้องใหญ่
มันมันต่อกันมันต่อกันอิง
อ้าวเหรอ ไม่ต้องกันเหรอ
อ่ะตามมาฮะตามมาห้องน้ำฮะ
เออ
เมื่อกี้ตอนเป็นผีพี่ไป survey มาแล้วไงเดี๋ยวพี่เปิดให้นะ
โอ้
<chuckles>
ไอพี่รันปิดให้แล้วรันวิ่ง
เอ
เออ
เข้าไปนะ
๊เจอป่ะ
นี่คือรันสามารถแทงให้ได้ที
Bedroom
นี่ไงแล็ปท็อปเจอ
หนึ่งอ้าวเนี่ย
เย้
แล้ว
ออกทางกลาดออกทางกลาดออกทางก้ลาดออกทาง
เย ไปเร็ว ไปเร็วทุกคน
วู้ฮ
มันมา มันู้มาอย่างล่อมัน
โชคดีไม่มีคนตาย
เออ
เออ
เย้
นี่อะไรอยู่
วู้ฮู้
อ้าว
วู้ฮู้ รวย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 
รวย
บูยา
Easy
โอ้โห เล่นไปครึ่งชั่วโมงมึงบ้าแล้ว ก็แย่แล้ว
แบ่งแบ่งตังค์กันคนละห้าสิบสามบาท
ห้าสิบสามบาท
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ